สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับ พ้อกับบ่าวท้าว Hagna Channel ครับพี่น้อง มาพี่น้องมา มื้อนี้ยามมื้อแลงนะครับ บรรยากาศมืดเลยล่ะ <laughs> ข้างหนองนะครับ มืดแล้ว ค่ำแล้วนะครับ ไต้ไฟเอาคือเก่า มื้อนี้ตำสะไบนางพี่น้อง บ่ได้กินตำสะไบนางมานี่ก็โดนเติบแล้วนะครับ เอาแบบน้ำอ่องลองลอยละล่องเบิ่ง เอาสดใส่น้ำกระเทียมกับอันน้ำมะขามเปียกพี่น้อง เข้มข้น มา ผักกับผักแกล้มพี่น้องเอ้ย ผักกรอบนะครับ บักเขือ <coughs> บักเขือกรอบๆ อุ้ย บักเขืออตอไอแตะ <laughs> ไอ้บักถั่วพูนะครับ ผักคาวตอง แล้วก็หอมสะระแหน่ เอา มาพี่น้องมา มันสิมืดสิค่ำ แต่ว่าบรรยากาศตอนนี้ก็มืดก็ค่ำแล้วนะครับ ไต้ไฟเอาพี่น้อง นี่ละ เปลี่ยนบรรยากาศแหน่จักหน่อย กินกลางเว็นมันก็แดดจ้านะครับ มากลางคืนมันก็มืด ไต้ไฟเอาหั่นตั๊วเนาะพี่น้องเนาะ ผักหมากถั่วพู คักอยู่พี่น้อง เอ้า มดแดงมาไต่เลย <laughs> เล่น เรียบร้อยแล้วบ่าวท้าว <laughs> เต็มๆ เลย บ่ตัดเด้อพี่น้อง เอ้ย เอานี่ล่ะ <laughs> เอาตอนเข้าตาเต็มๆ นี่ล่ะพี่น้อง โอ้ หางบ่หวิดพี่น้อง ซดตวัดปั๊บโลด ผักกรอบทางนี้ก่อน มันมอด มอดกระบองบ่าวท้าวหั่น แสบหินๆ อยู่ ส่ำซดก็ยังให้หลุดคางอยู่บ่าวท้าวก็ได้ แล้วมืดเข้ามืดเข้าแล้วบัดนี้ บรรยากาศยามแลง เปลี่ยนบรรยากาศเบิ่งจักสองสามมื้อพี่น้อง เพราะว่ามันมาค่ำ เฮ็ดจั่งใดเนาะ ผักคาวตองนี่ก็แซ่บพี่น้อง สมชื่อ รสชาติออกคาวๆ จักหน่อย เนี่ย ว่าหันหลุดนี่แหละพี่น้อง ดีดเข้าตาตับโลด ใส่กับผัก ผักสะระแหน่มัน แซ่บพี่น้อง <laughs> แซ่บครับพี่น้อง โอ้ แซ่บๆ จวดๆ โอ้ <laughs> เข้าท่าพี่น้อง บ่เว้าหลายห่างเด้อพี่น้อง มื้อนี้กินอย่างเดียว เผ็ดจวดเลย โอ้ย เบิ่งมันเข้าตาก็พอแฮงแล้วพี่น้อง เต็มขุมตาเลย หลับปึ๊บก็บ่ทัน <laughs> แสบ บ่แม่นแสบ แสบจวดเลย <laughs> เอา ขอบคุณพี่น้องนะครับ สู่หม่องสู่บ่อนนะครับ ที่ติดตามรับชมบ่าวท้าว กินตำสะไบนางนะครับ โดนเติบที่บ่ได้กิน ก็แซ่บๆ คือเก่านะครับ จนค่ำจนมืดเนาะพี่น้องเนาะ บรรยากาศคุมื้อนี้มันก็ค่ำไวนะครับ เข้าสู่หน้าหนาว มันค่ำไวนะครับ เข้าสู่หน้าหนาว กลางคืนนี่สิยาวนะครับ กลางเว็นนี่สิสั้น แม่นบ่พี่น้อง เพิ่นว่า ค่ำไวประมาณ 6 โมง บ่ถึง 6 โมง เอา ให้จัก 5 โมงแลงกว่าๆ ก็เริ่มแล้วพี่น้อง เริ่มมืดนะครับ ยามมื้อเช้าก็ห้วย แต่ว่าตะเว็นขึ้นก็พุ้น 6 โมง หรือว่าตี 5 เกือบ 6 โมงนะครับ ตะเว็นขึ้น มันเขาเอิ้นว่าเข้าสู่ช่วงฤดูกาลนะครับ เพราะฉะนั้นพี่น้องนะครับ ก็เฮ็ดการเฮ็ดงานนะครับ ก็เร่งรีบจักหน่อย <laughs> เพราะว่ามันบ่คือเก่ากับช่วงที่ผ่านมานะครับ บ่าวท้าวก็ฟ้าวฟั่งคือกันนะครับ บ่าวท้าวก็ฟ้าวฟั่งคือเก่า เฮ็ดการเฮ็ดงาน เอ้า มื้อนี้ไต้ไฟ มื้อนี้ค่ำนะครับ ก็เปลี่ยนบรรยากาศนะครับ สลับสับเปลี่ยนจักหน่อยนะครับ ตำสะไบนาง แกล้มกับผักกรอบแหน่ ผักคาวตองแหน่ อันนี้มีประโยชน์ครับพี่น้อง เพิ่นว่าแก้โรคอิหยังนะ เบาหวอกเบาหวาน แก้โรคความดอกความดัน เพิ่นว่า เห็นบ่ เพิ่นเอาไปสกัดเฮ็ดยา เพิ่นว่า ก็ลองกินเบิ่งนะครับ ลองกินเบิ่ง หากินไปเรื่อยๆ กินไปโดนๆ กินไปนานๆ เพราะว่าสมุนไพรเฮา บ่แม่นว่ากินลงไปแล้วมันจะออกฤทธิ์โลดนะครับ เอ้า ฝากพี่น้องนะครับ ฝากพี่ต่อน้องสู่คู่สู่คนคือเก่านะครับ คลิปนี้กินตำสะไบนาง ฝากพี่น้องสู่คู่สู่คน มักอะไรถืกใจกะแชร์บ่าวท้าวนี้นะครับเด้อ สำหรับมื้อนี้ครับ สวัสดีครับ